สวัสดีครับซันนี่ Runstop เช่นเคยครับ วันนี้ครับก็อยู่ที่โช้ค Koni นะครับโช้ค Koni คืออะไรทำไมต้องเลือกโช้ค Koni และแต่ละ segment ของตัวโช้ค Koni เนี่ยมีอะไรบ้าง วันนี้คุณมีคำตอบ เริ่มที่ตัวโช้ค Koni ก่อนแล้วกันนะครับ ความเป็นมานะครับ หลายๆ คนถ้าเป็นยุค 90 หน่อยนะ โช้ค Koni เนี่ยมันผลิตมาจากประเทศฮอลแลนด์นะครับ เป็นมาตรฐานของตลาดยุโรปเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งมีการผลิตมายาวนานมากแล้ว และเป็นโช้คที่ตอบโจทย์ตรงที่ว่าคุณสามารถใส่กับสปริงเดิมหรือสปริงโหลดเลยก็ได้นะครับ ซึ่งหน้าที่ของตัวโช้คนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็ลดเรื่องของการรับแรงกระแทกของตัวรถทำให้มันนุ่มขึ้นแข็งขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่ปัจจัยของตัวโช้คก็มีส่วนหลักสำคัญเลยนะครับ ทีนี้ทำไมต้องเลือกโช้ค Koni ครับโช้ค Koni ครับเป็นโช้คที่มีทั้ง monotube twin tube ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ คือโช้คทุกตัวถ้าเราจะจำหน่ายให้ลูกค้าเนี่ยหนึ่งเลยปัจจัยแรกเลยก็คือเราต้องมีรถเอามาเซ็ตที่ของ Koni ก่อน พอเขาเซ็ตรถแล้วนะครับเขาเห็นว่าเฮ้ย feeling ของรถคันนี้เนี่ยมันต้องไปทาง monotube เราก็จะจัด monotube ให้ลูกค้าไป feeling รถคันนี้เป็น feeling แบบเฮ้ยลองใช้ไปแล้ว twin tube ดีกว่า เราก็ใช้ตัว twin tube ให้ลูกค้าไปนะครับก็คือจำหน่ายให้ลูกค้าไป ทีนี้เนี่ยเราแยกออกเป็น segment ละกันของตัวโช้คเนี่ยผมจะพูดถึงรถเก๋ง SUV รถกระบะปิกอัพเนี่ยเรามีครบทุกอันเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวแรกก่อนเลยละกันครับเป็นโช้คคลาสสิกโช้คคลาสสิกคืออะไรโช้คคลาสสิกก็คือเป็นโช้คที่เอาไว้ใส่ในพวกรถวินเทจรถที่แบบสวยๆ เหมือนรถเต่า Porsche 911 เนี่ยมีครบเลยนะครับ ก็คือจะใช้เป็นตัวโช้ค Koni ตัวคลาสสิกนะครับข้อดีของเขานะครับโช้คตัวนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนจากรถที่แบบช่วงล่างของเดิมเนี่ยมันแข็งมากเลยนะครับ คุณแค่เปลี่ยนโช้คและอาจจะใช้สปริงช่วยเนี่ยโช้คเนี่ยจะเปลี่ยนจากโช้คแข็งอ่ะอันนี้มันจะนุ่มหนืดให้เลยนะครับอัตโนมัติเลย และข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งครับคุณสามารถปรับระดับโช้คได้ แต่ว่าคุณต้องปรับก่อนใส่ในรถทุกครั้งนะครับ ซึ่ง feeling ก็อย่างที่บอกครับเพิ่มความนุ่มหนืดของตัวโช้คอันนี้คือปัจจัยหลักของตัวโช้คคลาสสิก 2 คุณสามารถใช้งานของตัวโช้คเนี่ยได้ระยะยาวนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย Koni Thailand เราจะมีรับประกันอยู่ที่ 2 ปีหรือ 60,000 โลนะครับเนี่ยเราก็จะมีรับประกันให้ตลอดการใช้งานเลยนะครับ ต่อมาครับกระบอกสีแดงเหมือนกัน แต่เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ ก็คือเป็นตัว Special Active นะครับ การทำงานครับเหมือนกันเลยครับ มันเป็นโช้คอัจฉริยะ ทาง Koni เนี่ยเราจะเรียกเป็นโช้คอัจฉริยะเลย เพราะว่ามันเป็น FSD Frequency Selective Damping ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว FSD ก็คือมันจะปรับตามความถี่ของตัวโช้คแล้วก็ตามสภาพของพื้นถนนครับ ถ้าคุณใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยคือช่วงเนี้ยโช้คตัวเนี้ยจะขายดี เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปพะวงเรื่องการจัดตั้งโช้คการปรับตัวโช้คว่าเฮ้ยแข็งเท่าไหร่นุ่มเท่าไหร่ ตัวนี้ไม่ต้องเลย คือถ้าคุณขับรถช้าหรือขับรถในเมืองอ่ะไม่ได้ใช้ความเร็วที่เยอะเกินไปเนี่ยมันจะนุ่มแล้วก็หนืดมาก ก็คือเหมาะสำหรับเน้น comfort แต่ถ้าคุณออกทริปบ้างหรือขึ้นเขาลงเขาบ้างนะครับ มันก็จะแข็งให้อัตโนมัติเลย แต่อาจจะไม่ได้แข็งแบบโหกระด้างเลยนะครับ แต่มันจะเป็นแข็งหนืดขึ้นมานะครับ ก็คือตอบโจทย์เวลาคุณขับเร็ว เวลาคุณเข้าโค้งหรืออะไรอันนี้ก็มั่นใจขึ้นนะครับ โดยที่ประหยัดเรื่องของราคา คือของ Koni เนี่ยอย่างที่บอกโช้คเนี่ยสามารถใส่กับสปริงเดิมได้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนสปริงเนี่ยก็สามารถใส่ได้ เรื่องราคาครับผมบอกไปว่าSpecial Team เนี่ยราคาก็ไม่แพงถ้าเทียบของคู่แข่งหรือยี่ห้ออื่นนะครับแต่สิ่งที่คุณได้มาคือ feeling เทคโนโลยีของตัวโช้คที่เหมือนไฟฟ้า แต่ไม่ใช่โช้คไฟฟ้า อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ขายดีไม่แปลกเลยนะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมขายดีสุด มันก็มีอีกตัวหนึ่งครับเรียกกันนะครับก็คือเป็นโช้ค Street นะครับหรือ SCRT นั่นเองนะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วโช้ค Street โช้คสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับหรือเป็นโช้คแต่งโช้คอัปเกรดนะครับตัวเริ่มต้นของ Koni เนี่ยที่สามารถใส่กับตัวรถเดิมตัวนี้สามารถใส่ทดแทนได้ ซึ่งราคาของตัวโช้ค SCRT ตัวนี้ครับถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเพิ่มจาก OEM อ่ะไม่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่คุณได้ feeling คุณเปลี่ยน คุณใช้สปริง OEM มา คุณลองมาใช้โช้ค Koni โช้ค Street ดู คุณจะรู้เลยว่าความนุ่มความหนึบของตัวโช้คเนี่ยจะมีมากขึ้น bumper เวลาใช้นะครับ ถ้าคุณใช้ขับรถอยากได้นิ่งๆเนี่ยตัวนี้จะตอบโจทย์กว่าตัวโช้ค OEM ไม่ใช่ว่าโช้ค OEM ไม่ดีนะครับ ของเดิมมันก็ดีอยู่ละติดรถนะครับ แต่อันเนี้ยขึ้นชื่อว่าโช้คแต่งมันจะมีข้อดีครับ ถ้าคุณไม่ลองใช้เนี่ยคุณก็ไม่รู้หรอก โอเค ราคาก็คุ้มค่านะครับ แล้วเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนโช้คเนี่ย อันนี้ตอบโจทย์เลย ทีนี้เราพูดถึง 3 ตัวละตอนนี้นะครับ เราก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ เป็นกระบอกสีเหลือง กระบอกสีเหลืองของ Koni นะครับ ถ้าเป็นกระบอกสีเหลืองเนี่ยจะเป็นตัวท็อปครับ คือเราจะมีเลือกให้เลยนะ ตัวสปอร์ตเรากลับมาที่ตัวสปอร์ต ตัวสปอร์ตตัวนี้สามารถปรับความนุ่มหนึบหรือแข็งหนึบนะครับ ได้ด้วยตัวเราเอง ก็คือปรับ manual นะครับ แต่จุดเด่นของมันครับ 95% ครับโช้คหน้าของโช้คสปอร์ตเนี่ยคุณสามารถปรับใส่ในรถได้เลย ไม่ต้องถอดโช้คออกมาปรับ Koni เนี่ยเขาจะมีคือจะเป็นตัวหัว knob นะครับที่เป็นของ Koni โดยเฉพาะเลยเนี่ยที่เขาออกแบบมานะครับก็คือคุณแค่เสียบตรงจุกของตัวโช้ค Koni นะครับแล้วคุณก็หมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าคุณหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยโช้คตัวเนี้ยก็จะอ่อนนุ่มขึ้น แต่ถ้าคุณปรับทวนเข็มเมื่อไหร่โช้คเนี่ยมันจะแข็งขึ้น ผมกล้าพูดว่าถ้าคุณปรับโช้คนิดเดียวเนี่ยของ Koni เนี่ย feeling มันก็เปลี่ยนแล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะเวลาก่อนที่ทาง Koni นะครับ Koni Thailand เนี่ยจะจำหน่ายให้ทางลูกค้า ถ้าเป็นโช้คสปอร์ตเนี่ยเราจะถามลูกค้าเลยว่าลูกค้าอยากได้ feeling แบบไหนเฮ้ยผมอยากได้นุ่ม ผมอยากได้แข็งหนึบ เราก็จะจัดตามสเปค แต่ส่วนใหญ่เราจะปรับค่าของตัวโช้ค Koni เนี่ย อันนี้คือแบบ basic เลยนะ ถ้าเป็นโช้คหลังเนี่ยประมาณ 90 องศา โช้คหน้า 180 องศา แค่นี้มันก็เปลี่ยน feeling แล้วอะครับ ต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องแบบโหปรับหลายระดับเลย คุณสามารถเปลี่ยนแค่นิดเดียว feeling ก็เปลี่ยนละ ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึง feeling ละทุกตัวก็มีจุดเด่นของมันนะครับ แต่ที่ Koni เด่นนะครับ แล้วก็ผู้ใช้งานนะใช้งานมายาวนานเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าตัวโช้คเนี่ยมันไม่เสียง่าย คือมันสามารถใช้ในระยะยาวได้ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของโช้ค Koni จริงๆมันก็มีอีกหลายตัวนะครับ อันนี้ผมพูดในประเภทของตัว segment ของรถเก๋งนะครับ แต่ใครอยากรู้ feeling ก็สามารถมาดูที่รีวิวก็ได้สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับ EP หน้า ขอบคุณครับ
'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.